สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมสมชาย Runn Property นะครับ วันนี้ผมกับคุณอ้อยจะพามาดูที่ดินแปลงหนึ่งนะครับ อยู่หลังตลาด บ้านโคกสีนะครับ หมู่ที่ 14 นะฮะตำบลโคกสีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ที่ดินที่ผมยืนอยู่นี่จะอยู่หลังตลาดนะครับ มองออกไปจะเห็นตลาดเลยครับ นะฮะอยู่ติดกับโลตัสเอ็กซ์เพรสนะครับ อยู่ห่างจากถนนเส้นหลักกลางบ้านนะครับ เข้ามาประมาณสัก 200 เมตรเท่านั้นเองครับ ที่ดินอยู่ตรงนี้นะครับ ติดถนนคอนกรีตนะครับ ถนนคอนกรีตตรงนี้กว้างประมาณ 4 เมตรนะครับ แนวเขตที่ดินจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นที่ดินที่ มีความราบเรียบเสมอกับถนนนะครับ มีไฟฟ้า มีประปา มีท่อระบายน้ำทิ้งเรียบร้อยนะครับ ที่ดินเป็น2โฉนดนะครับ เนื้อที่รวมทั้งหมด 2 ไร่ 2 งานกับ 49 ตารางวานะครับ ห่างตลาดประมาณ 100 เมตรนะครับ ห่างสถานีอนามัยบ้านโคกศรีประมาณ 300 เมตรครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างจากโรงพยาบาลขอนแก่น 2 เพียงแค่ 1.5 กิโลเท่านั้นเองครับ ห่างสถานีตำรวจบ้านโคกศรีประมาณ 2 กิโลนะครับ เรียกว่าสะดวกสบายนะครับ มีความเพียบพร้อมมาก เดินทางเข้าขอนแก่นใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะครับ ห่างถนนศรีจันทร์หรือถนนขอนแก่นโพนทองนะครับ ประมาณ 4 กิโลนะครับ การเดินทางสะดวกสบายมาได้ 2 ทางนะครับ วิ่งทางเลี่ยงเมืองหนองหินนะครับ ออกมาทางบ้านหนองบัวน้อยก็ได้นะครับ หรือจะวิ่งทาง ขอนแก่นโพนทองนะครับ ถนนศรีจันทร์หมายเลข 12 นะครับ ขับ ออกมาประมาณ 10 กว่านาทีก็ถึงที่ดินแปลงนี้นะครับ นี่นะฮะลักษณะที่ดิน หน้ากว้างนี่กว้างมากนะครับ ติดถนนคอนกรีต2ด้านครับ นั่นนะครับ ตรงมอเตอร์ไซค์วิ่งไปนะ100 กว่าเมตรก็เป็นตลาด กลางหมู่บ้านนะครับ ทุกอย่างเพียบพร้อมหมดนะครับ เรียกว่าจะเป็นที่ดินมาม่าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจุดอ่อนมีอยู่นิดนึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ตรง ท้ายแปลงนะครับ เรียกว่าท้ายแปลงตรงนี้นะฮะเพราะแปลงจะสุดตรงนี้พอดี มันจะมีบ่ออยู่ลูกนึงนะครับ ลึก ประมาณ 4-5 เมตรเลยทีเดียวนะฮะตรงนี้ นะ ต้องถมครับ บ่อลูกนี้ น่าจะประมาณ งานหนึ่งทีเดียวนะครับ งานหรืองานครึ่งเลยแหละแปลงนี้นะตรงนี้นะ เนี่ย เจ้าของขุดขึ้นมาถมที่นะครับ ก็เลยมี เดิมทีคงจะตั้งใจไว้จะเอาไว้ทำบ้านเอง เอาบ้านอยู่ทำบ้านอยู่อาศัยนะบ้านสวน แล้วก็เลยขุดบ่อขึ้นมานะครับ แต่ทีนี้ก็ เปลี่ยนใจจะขายนะครับ ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดอ่อนนะครับ เพราะว่าค่าถมที่ ตรงนี้นะครับ นะถ้าจะพัฒนาก็ต้องถมบ่อลูกนี้นะครับ เคลียร์ให้เรียบร้อยนะฮะ แต่ว่าอย่างอื่นสะดวกสบายหมดครับการเดินทาง ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกใกล้ตลาดใกล้โลตัสใกล้เซเว่นทุกอย่างนะฮะ ด้านหน้านี้จะเป็น เพื่อนบ้านนะครับ อยู่ติดกันเลยนะฮะ 3-4 หลังตรงนี้นะครับ ติดถนนคอนกรีต2ด้านครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบแปลงเลยเพราะว่าเป็นที่เรียบๆนะ เนื้อที่รวม2ไร่2งาน49ตารางวา แปลงนี้ขายยกแปลงอยู่ที่ 4.5 ล้านบาทนะครับ โฉนดคุดแดง2ใบนะครับ แปลงนี้เหมาะจะทำอะไร ถ้าเคลียร์บ่อเหมาะจะขึ้นบ้านจัดสรรครับ เหมาะมากเลย เนี่ยนะครับ ผมให้ดู ตรงนี้เป็นหอพักนะครับ นานๆนี่เป็นหอพักเลยนะ เนี่ยนะครับท่อระบายน้ำทิ้ง ท่อคอสลขนาด40 เซนนะครับ เนี่ย ถนนนะครับ ประมาณ4 เมตร นะ เราขยายเข้าที่ของเราอีกสัก2 เมตรพอดีครับ ติดถนนคอนกรีต2ด้านนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกด้านหนึ่ง เนี่ยมีไฟทาง ไฟฟ้าประปา มีพร้อมนะครับ เป็นที่ดินที่อยู่ในหมู่บ้านโคกสี มีความ เงียบสงบแล้วก็สะดวกสบาย เนี่ยนะฮะ ที่ดินจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นถนนด้านข้างนะครับ ด้านข้างตรงนี้ยาวไป เลยแปลงไปอีกนะครับ เนี่ย วิ่งออกไป ออกถนนเส้นหลักกลางบ้านนะครับ ถือว่าเป็นที่ดินที่สวยอีกแปลงหนึ่งเลยนะครับ สวยงามมากเลยแหละ นะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับกับ Runn Property นะครับ ที่เบอร์ 0951808982 ครับสำหรับ Runn Property วันนี้ก็ มารีวิวที่อีกแปลงหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปจะไปเจอกันที่แปลงไหนก็รอติดตามกันด้วยนะครับ กับ Runn Property รับรีวิวที่ดินดีๆทั่วจังหวัด ขอนแก่นนะ ครับสวัสดีครับ